ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการกางเกงใจทางช่อง แจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะมาเออลองกางเกง มันเป็นบ็อกเซอร์นะ ไม่ไม่เชิงว่าเป็นกางเกงใน แต่ว่าจริง ๆ มันก็คล้ายกันนะ เออบางคนเขาก็ เรียกรวมไปเลย กางเกงใน แล้วก็เป็น เอ่อย่อยๆอีก เป็นข้อย่อยอีกว่าเป็นแบบทรงไหน เป็นทรงบ็อกเซอร์ หรือว่าทรง brief ทรง trunk นั่นนี่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวนี้แบบนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนี่คลิปที่ สาม แต่ว่ารอบนี้พิเศษก็คือมันเป็นไซส์ S นะครับ เราลองลองเอาไซส์เล็กๆ มาลองดูนะ ก็เหมือนเดิม <laughs> แอมแปะกับลูกค้าที่ pre-order นะครับ ส่งตรงจากจีนหลายวันอยู่เกือบ สิบ วันนะฮะ โอเค อ่ะ ทรงมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นผ้าลื่นๆ แล้วก็เป็น เป็นเป็นแบบเป็นแบบบ็อกเซอร์ เป็นไม่ไม่ได้ไม่ได้รัดรูปไม่ได้แนบเนื้ออะไรอย่างงี้นะครับ อืม แล้วก็เอ่อ กิมมิคของเขาเนี่ย ความความเก๋ ความเก๋ไก๋ ของเขาคือขาด้านข้างเนี่ย มันจะเว้าแบบ เว้ามาก เว้าเว้าขึ้นแบบสูง นะฮะ อืม ถ้าถ้ามันตัวเล็กๆ ตัวรัดๆน่ะ มันจะกลายเป็นกางเกงในแบบทรง brief ไปเลยอะไรเงี้ยเออ feel นั้นนะ โอเค ก็เนื่องจากว่ามันไม่ได้มี ยี่ห้ออะไรใดๆเออแต่ว่ามันก็แอบมี tag ที่มีรายละเอียดอยู่นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ polyamide แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ elastane นะไซส์ S อืมลูกค้าเขาสั่งไซส์ S เราก็เลยได้ไอเดียว่า เอ้ย ลองสั่งไซส์ S มามาใส่ด้วยบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยนะ ก็เลย เป็นสาเหตุให้มีคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน อาจจะเป็น ทรงบ็อกเซอร์แต่ว่าต้องเซ็นเซอร์นะครับคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าอะไรลองเดากันดู <laughs> อ่ะ แบบนี้นะครับ อืมมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าอันนั้นมันเป็นไซส์ M เนาะที่ที่เราเคยลองใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ M กับ S มันก็เป็นไซส์ที่แบบติดกันอะไรเงี้ย อืม ก็เลย อาจจะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ นะฮะ ประมาณนั้นนะครับกับบ็อกเซอร์ที่ ติดอันดับ top ห้า ขายดีในร้านของเรานะ เพราะว่ามีลูกค้าแบบซื้อมาเรื่อยๆนะฮะเอ่อสต็อกเท่าไหร่ก็หมดตลอดนะ ผิดกับแบบ jockstrap สต็อกแน่นมากตอนนี้ <laughs> ใครมีเมตตาอยากจะสนับสนุนให้กำลังใจแอดก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ คิว อาร์ Code หรือว่าเป็นลิงก์ Line ก็ได้ในคำอธิบายใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับ ใครบางคนหรือว่าทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่แชร์แค่ sub ครับไว้พบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ